ดับต่อไปเราก็จะใส่สะพานโซ่ตัวล่างนะครับสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้ก็คือเวฟร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับที่มีแบบนี้นะครับส่วนพวกเวฟร้อยสิบ ไอ ตัวเก่าๆจะไม่มีนะครับจะเป็นแค่ระบบลูกกลิ้งนะครับจะยังไม่มีสะพานโซ่แบบนี้นะครับเมื่อตอนต้นคลิปผมก็ลืมบอกรุ่นและยี่ห้อรถนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับลำดับต่อไปเราก็จะทำการใส่บูชเสื้อสูบกับฝาสูบแล้วก็ทำการใส่ประเก็นนะครับประเก็นเราก็จะทากาวไว้นะครับเราก็จะทาแค่บางๆทาพอประมาณก็พอนะครับเราก็ไม่ต้องไปอัดเยอะนะครับส่วนฝาสูบผมก็ทำการประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับกับเจ้าคันนี้นะเพราะว่าเป็นงานรีบนิดหน่อยนะครับลูกค้าต้องการใช้รถนะครับเอาไว้ไปโรงเรียนนะโอเคครับหลังจากที่เราใส่ฝาสูบเข้าไปแล้วนะครับลำดับต่อไปเราก็จะทำการขันน็อตล็อกฝาสูบนะครับน็อตล็อกฝาสูบทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะโอเคครับในการขันน็อตล็อกฝาสูบผมแนะนำให้ใช้ประแจปอนนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เราไม่มีประแจปอนนะครับแล้วก็ใช้ก๊อกแก๊กของเรานะครับส่วนเจ้าก๊อกแก๊กของเราในคลิปนี้ก็คือก๊อกแก๊กแต่งนะครับแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ไม่มีเครื่องมือพิเศษหรือว่าประแจปอนนะครับผมก็จะขันล็อกให้มันตึงมือนะครับจาก